สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ อย่าบ้าจี้สื่อสเปนยันเรอัลมาดริดไม่ทุ่มคว้าบรูโน่ แฟร์นันเดสโดยข่าวนี้ครับเรอัลมาดริดตกเป็นข่าวสนใจควักกระเป๋า 90 ล้านปอนด์ราว 3,960 ล้านบาท ดึงตัวบรูโน่ แฟร์นันเดสไปร่วมทีมให้เป็นตัวแทนของลูก้า โมดริชเนื่องจากขุนพลทีมผีแดงนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเหนือเพื่อนร่วมทีม แม้ต้นสังกัดของเขาจะมีผลงานที่ตกต่ำดำดิ่งนะครับขณะนั้นก็ดีครับล่าสุดเมื่อ 1 เมษายนนะครับปาโก กอนซาเลสกับนักข่าวของโกเปนะครับระบุเป็นข่าวที่เลอะเทอะมาก เนื่องจากราชันชุดขาวไม่จ่ายเงินก้อนโตขนาดนี้เพื่อนักเตะสูงวัยอย่างแน่นอน วันนี้มีการเสนอข่าวในอังกฤษว่าเรอัลมาดริดต้องการบรูโน่ แฟร์นันเดสและยื่นข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์เขาอายุ 30 ปีแล้วเขาเป็นนักเตะที่ดีบางทีแมวมองของเรอัลมาดริดอาจจะดูฟอร์มคนอื่นในอังกฤษมากกว่ากอนซาเลสระบุเมื่อ 1 เมษายนสำหรับคนที่อายุ 30 ปีมาดริดจ่ายเงิน 90 ล้านปอนด์ก็ต่อเมื่อฟลอเรนติโน เปเรสคำนวณในหัวของเขาแล้วว่าการเซ็นสัญญาคุ้มค่าและพวกเขาเป็นนักเตะหนุ่มหากเป็นอย่างนี้มันสามารถเป็นไปได้ไหมสำหรับผมหากเขาย้ายทีมได้แบบฟรีๆใช่ผมเชื่อว่าพวกเขาพร้อมคว้าตัวแต่ถ้าไม่มันก็ไม่มีทางทุกท่านคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วเนี่ยชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ